เรื่องแรงและความเร่งของการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ตรงนี้เนี่ยมีวัตถุมวล m อยู่ก้อนหนึ่งครับ พี่ก็โยนมันขึ้นไปในอากาศเฉียงๆแบบนี้ วัตถุก็เคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งแบบนี้ครับ เราเรียกการเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งแบบนี้ที่เป็นรูปพาราโบลาคว่ำแบบนี้ว่าการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเวลาวัตถุเนี่ยตอนที่มันลอยอยู่ในอากาศณตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีแรงอะไรกระทำกับมันบ้าง ในกรณีอุดมคติเราจะถือว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยตอนที่มันลอยอยู่ในอากาศเนี่ยมีอยู่แรงเดียวก็คือน้ำหนักครับอายุตัวอย่างเช่นณตำณตำแหน่งตรงนี้แรงที่กระทำกับมันก็คือน้ำหนักก็จะมีทิศลงขนาดคือ เอ็ม จี ตอนที่มันอยู่ตรงนี้นะแรงที่กระทำก็มีทิศลงนะครับขนาด เอ็ม จี ตรงนี้ก็ เอ็ม จี ตรงนี้ก็ เอ็ม จี ตรงนี้ก็ เอ็ม จี ทุกตำแหน่งมีแรงเดียวครับก็คือ เอ็ม จี ทิศลงแบบนี้ เอาแล้วความเร่งล่ะนะตลอดการเคลื่อนที่ความเร่งที่กระทำกับวัตถุก็จะมีทิศลงนะครับ A ขนาดเท่ากับ G หรือ สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเองนะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เพิ่มเติมนิดนึงครับเวลาเราวิเคราะห์การเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์เนี่ยเราจะแบ่งการเคลื่อนที่เป็นสองแกนครับคือในแนวแกน x และในแนวแกน y นะสิ่งที่เราต้องรู้คือเวลาวัตถุมันเคลื่อนที่ในแนวแกน y เนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ a เท่ากับ g นะ นะความเร่งชี้ลง a เท่ากับ g นะครับส่วนในแนวแกน x นะครับเนื่องจากไม่มีความเร่งวัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ครับ ใครสนใจเรียนพิเศษฟิสิกส์กับพี่ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะ